ฮัลโหลฮัลโหลเอาเลยครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเอาเบ็ดที่ อ่าต้องตายถึงจะได้มานะครับ <laughs> ฟังดูก็แปลกแล้วนะครับมาดูเบ็ดจะแปลกแค่ไหนนะครับไปไปดูกันดีกว่า มาฝั่งนี้นะครับ ตรงไปเลยฮะ ตรงไปเฉียงเฉียงหน่อยอ่ะตรงมา ตรงมาแถวนี้ฮะ ตรงมาเลยให้พยายามให้มันอยู่ตรงทิศ N นะกลางๆอ่ะแถวๆเนี่ยแถวๆเนี้ย โอเค ดำน้ำลงไปเลยครับ ปื๊ดจุดดำน้ำนะ มาถึงก็เซฟไปหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าเราต้องมาตายตรงนี้ฮะ มันถึงจะสามารถซื้อเบ็ดได้นะครับผมมันถึงจะเอาเบ็ดใหม่ได้นะฮะ โดยการตายของเราเนี่ยเราต้องไปชนระเบิดตายนะครับผมให้ต้องโดนระเบิดทุกครั้งนะครับผมตอนที่จะตายนะ นับหนึ่งนะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เดี๋ยวมาแล้วมาแล้วแล้วต้องตายยี่สิบเก้าครั้งนะทุกคน เอ้ยดูดีมันวาร์ปมาทุกคนถ้าเราตายครบอ่ะ เฮ้ย แต่ว่าเราต้องไปตายตรงระเบิดนะคือต้องชนระเบิดตายอ่ะ อ่าเฮ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่าเบ็ดที่ต้องตายถึงจะเจอ ราชันทุ่นระเบิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซื้อเลยครับอือราคาหนึ่งล้านบาท ดูฮะ luck speed ศูนย์ เอ่อโชคศูนย์ control ศูนย์จุดห้า resilience ลบห้าร้อยดูน้ำหนักครับ <laughs> นี่แอมมาแล้วครับ สุดยอด อ๋อนี่นี่นี่ นี่ฮะ <laughs> ดี อ๋อจนได้จนได้ นั่งทำอยู่นานเหมือนกันนะ โอเคครับมาดูกันนะครับ ดูฮะ ปึ๊บ กดอย่างเยอะ อู้มีระเบิดด้วยฮะ ตอนปลากิน อู้ดูแท่ง control ฮะ จะเต็มอยู่แล้วเชียว <laughs> โอเคไหม ผมจะไป enchant ด้วยกัน ให้มันยาวกว่านี้อีกนะฮะ แท่ง control เนี่ย เออเออเออค้างค้างค้าง นี่ครับ ควบคุมมาแล้ว <laughs> นี่แหละที่ต้องการ เนี่ย โอเค ออกไปฮะ แล้วก็เบ็ดนี้นะครับ มันมีโชคอยู่ ไม่มี มันไม่มีโชคเลยอะ คือความเร็วล่อก็ไม่มีฮะ ผมจะลองใส่เหยื่อที่มันมีความเร็วล่อนะ เรามาดูกันว่าวงมันจะยาว เอ้ย แท่งมันจะยาวแค่ไหนนะ ผมว่าเกือบเต็มหลอดอะ <laughs> ไปตกแมกกาโลดอนน่าจะชิล ไม่ ระเบิดตู้มครับ ดู โอ้ <laughs> โห ดูความเร็วฮะ ดูความเร็วของมันเนี่ย <laughs> อย่างโงด อือหือ ดูฮะ <laughs> ปลาที่ไหนจะหลุดวะ <laughs> โอเค นี่ครับสำหรับวันนี้ก็มาสั้นๆแล้วกัน <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์พี่ด้วยแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย